สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Harry Potter Magic Awaken กันอีกครั้งครับผม ก็ กว่าจะชนะครับผม บอกเลย
Is everyone all right?
ทุกคนไม่เป็นไรนะ
We're still standing, thanks to you.
ยังไหวครับผมยังไหว ขอบใจนะแด เนียล
Where's Professor Longbottom?
เนวิลไปไหนแล้วนี่
Gridley took him.
อ้าว ไอ้วิกเตอร์
It won't take Gridley long to figure out that the professor isn't not me. He's going to be very mad.
อ่าฮะ
And we need to give him what he wants.
How? We still don't know who the real Not Me is, and we're no closer to finding the key.
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมแปลผิดแล้วนี่ ก็คือไอ้
I may have an idea about that.
วิกเตอร์ไม่ใช่ not me เว้ย แล้วเราก็ยังไม่ใช่
Thanks to Elliot.
เราก็ไม่รู้ว่า not me เป็นใครด้วย
Elliot? Ugh! Daniel, your so-called friend has been lying to Crane all year.
ครับผม
He's the one who made her chase after Longbottom.
แล้วแดเนียลก็บอกครับผมว่าเฮ้ย
It's more complicated than that. I know what I'm doing.
เอเลียต่างหากที่เป็น not me
Come on.
แล้วแดเนียลบอกว่าเฮ้ยเรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เขาก็ไม่ได้อยากปิดบังไอ้เครน แล้วก็ไอ้ เราก็ไม่ได้อยากให้อีเลียมันไปปั่นหัวเครนด้วยเจจาก
Remember the day Elliot saved us from the spiders?
รัฐบาล
You mean the day he knocked Kevin off his broom?
อือฮึ
Yes, which was the same day that Crane was snooping around the pitch, looking for something. She checked Robin's quaffle but didn't find anything. Well...
อื
There's something inside of it.
ม ครับผมดาเนียลก็คิดออกจนได้ครับผม วันที่ ไอ้นี่ ไอ้ สรุปก็คือไอ้เนี่ยมันทำลายลูกคอฟเฟิลของเควินครับผมแล้วก็ซ่อน เอาของที่มันซ่อนไว้อะ มาใส่ไว้แทนเว้ย ก็คือลูกคอฟเฟิลในนี้มีของของเอเลียที่เอามาซ่อนไว้อยู่แล้วเราจะเปิดมันดูครับผม
System Imperio.
มันคืออะไร คุณแจ
I give you the skeleton key.
ไม่อยากเชื่อ
Daniel, whose trunk is that?
กล่องนี้ของใครอ่ะ ฮะ
Elliot Evers?
Elliot Evers.
ครับผมกล่องนี้เป็นของเอเลียสครับ ผม
Let's go get my sister.
ไปเอาพี่สาวของฉันกลับมากันดีกว่าเตะสักหนึ่งดอกโอ้ยเจ็บ <laughs> แล้วไม่ทำลายหลักฐานกันหน่อยเหรอ ไป ยังไง ผมต้องเปลี่ยน อันนี้ไหมเออเนี่ยผมใช้ทีมนี้กว่าจะชนะมันได้ครับผมโห แม่เจ้าบอกเลย วิ่งกันหัวทิ่มหัวตำ
Is the library always this cold?
เดี๋ยวก่อนทำไมห้องสมุดมาถึงหนาวอย่างนี้ล่ะฮือ เคกวินมาทำอะไรที่นี่ฮึ อ้าว ปะโท เอ้ย อะไรล่ะนี่ อ๋อ ก็คือให้ดูเควิน ทำท่ากลัวๆครับผม
Hey, Kevin.
แล้วก็คุยกับเควิน
Don't you think there's something strange about the library's atmosphere?
คือเควินนายรู้สึกว่าที่นี่มันแปลกๆไหม
Oh, you mean that fog over there?
มาถึงหมอกตรงนั้นใช่ไหม มันคืออีก อย่างครับ
What's going on over there?
เออเกิดอะไรอ่ะ
Oh, I think it's a fogging spell. It was really thick when I got up here, but it seems to be breaking up.
ก็คือเป็นฟอกเป็นคาถาหมอกครับผม
Did you tell Madam Pince?
I couldn't find her, but the fog doesn't seem to be doing any harm.
I'm not worried about the fog.
ก็คือหา
I'm worried about who cast it and why.
ครับผมหาไอ้คนเฝ้าห้องสมุดไม่ได้ไม่เจอครับผมแล้วก็ไอ้หมอกนี่ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายนะแต่เรากลับ ห่วงว่าใครเป็นคน เสก คาถานี่ต่างหาก
Do you think someone could be trying to sneak into the restricted section?
ครับผมมีคนพยายามเข้าไปในเขตหวงห้ามไหม
First, the restricted section is on the other side of the library.
อ่า
Second, if you're so concerned, why don't you see what's causing it?
อ่า ก็ หนึ่งคือเขตหวงห้ามอยู่อีกฟากหนึ่งครับผมสองถ้าเกิดนายสงสัยมากนะทำไมไม่ไปดูแล้วว่าใครเป็นคนทำอย่างนี้ เออไป ไป
That's a great idea.
อืม
I'm going.
I'll pass,
โอเค
but let me know what you find.
Fine.
ครับผม
I'll be right back.
เราก็จะไปคนเดียวครับผมอืม ไปแล้วไปยังไงล่ะฮือออก เดินกันมาง่ายๆอย่างนี้เลย
What was that in the fog just now?
เอออะไรนะเนี่ย
Maybe I can use a spell to blow it away.
ฉันน่าจะใช้คาถาช่วยเรื่องนี้ได้นะ
Ventus! Oh!
พวกแกทำบ้าอะไรกันตรงนี้ฮือ
Colby?
เออ
You're gonna regret that.
แกจะต้องเสียใจกับการกระทำของแก
What are you doing? And why are you trying to hide it?
มาทำบ้าอะไรตรงนี้ ฮึ เออ
None of your business.
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก
But...
แต่ว่า
Shut it. No more questions.
หุบปากไปเลยไม่ต้องถาม อะไรวะบวกกับมันซะหน่อยต้องตบ อย่างเงี้ย อ้าว แล้วทำไมเราถึงใช้ Monster Book ล่ะเนี่ย
Monster Book!
เออ โอเค หลบสิ เอ้าทำไมไม่เดินอ่ะ เอาคาถาฮิวนี่หว่า
Nebulous. Antipodean Opaleye. Orb of Water.
Fiendfire.
All right, everyone. We're in this together now. Nebulous.
อืม
Totem Locomotor.
อ้าวลวงไปแล้ว โอ้ แบบสู้กับไอตัวเมื่อกี้นี่สู้อย่างยากมาเจอไอ้นี่แบบอ่อนไปเลยอ่ะ อืม เอออ้าวเฮ้ย อ๋อตกใจ ผมนึกว่า quest หมดแล้ว แล้วทำไมเรามาโผล่ตรงนี้หวะ โอ้ย
Wait! Stop! You're going to ruin all the books!
เดี๋ยวหยุดนะ พวกนายจะทำลายหนังสือเอานะเว้ย
Who cares?
ใครสนใจเล่า เฮ้ย
I think you do, Corby.
ฉันคิดว่านายควรสนใจ นะไอ้บ้าเอ้ย
You were in here reading and you didn't want anyone to know. That's why you cast the fogging spell, wasn't it?
ก็คือ นายเป็น
You were trying to hide.
สรุปก็คืออยากรู้เหมือนกันหมดเลยครับผม มาทำตรงนี้ ซ่อนอะไรไว้ ฮึ
So what if I was?
ฉันซ่อนอะไรไว้มันเกี่ยวอะไรกับนายฮึ
But why? Reading isn't a crime.
Tell that to my brother.
อ่าฮะ
Poetry is for prudes. That's what he'd say. He don't care.
Wait, you like poetry?
ฮะ
That's unexpected.
ไม่อยาก ไม่อยากเชื่อ ก็คือเราก็นะ การอ่านหนังสือมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอะนะ แต่ว่าที่เรารู้มาความรู้ใหม่ของเราคือไอ้นี่มัน ชอบ
When I couldn't sleep, Mum would read me poems.
โคลงกลอนเว้ย
The rhyming ones. They're comforting.
And you learned the fogging spell to keep your brother from picking on you?
Yeah, but it's good for ambushing too. Took me forever to learn it.
คือมันไม่อยากให้ พี่ชายหรือน้องชายของมันรู้ครับผมว่าไอ้นี่มาอ่านหนังสือเกี่ยวกับโคลงกลอนเว้ย แล้วก็ไอ้คาถาหมอกเนี่ยเป็นคาถาหลบซ่อนได้ดีด้วย
I'm not surprised. It's a difficult one.
ก็คือใช้เวลาเรียนยากมากนานมากนะครับผม เควินบอกก็ใช่สิคาถานี้ยากอะไร
Yeah, well, whatever. Just keep your mouth shut. If Fisher finds out, you're both dead.
ก็นั่นแหละ อย่าบอกพี่ชายน้องชายเขาก็แล้วกัน ไม่งั้นตาย ซะงั้นน่ะ คือ ก็คุยกับเควินครับผม
Wow. I had no idea Colby could actually be nice.
ไม่อยากเชื่อครับผมว่าไอ้หมอนี่จะเป็นคนที่ดีได้เหมือนกันนะ
I had no idea Colby could actually read.
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้บ้านี่มันอ่านออก อืม ดากอนแอลลี่เหรอ มาตอกดากอนทำไมอ่ะ หืม หือเฮอมาเดี๋ยวนี้
I'm sorry, I was trying to be careful, but it's so crowded here today.
คือชนเฮอร์ไมโอนี่เว้ย
It's all right. I was distracted myself. Oh no, it looks like you cracked a spine there.
เล ย ครับผมก็คือชนกันครับผมทั้งสองคนก็ไม่ได้มองครับผม
Oh, I can fix it. What was the incantation again?
เรียบร้อย จำคาถาซ่อมไม่ได้
I think it was
รีเพริโอ
Reparo.
อ่าฮะ มารีเพโล เป็นไง เป็นไง
Try again, but this time make a swirl, like this. Got it?
เออลองใหม่คราวนี้ทำอย่างนี้นะ เป็นไงครับผม
I did it!
สุดยอดทำได้
Much better. I take it you go to Hogwarts.
เยี่ยมมาก
Are you enjoying it?
นายเป็นเด็ก นายเป็นเด็กนักเรียนที่ฮอกวอตส์ใช่ไหมชอบเปล่า
Yes, although it's been quite overwhelming.
ก็ชอบ นะแต่ว่าตอนนี้มัน
I come from a Muggle family, so I feel like I'm always behind.
แบบยุ่ง เอ้าเลยเออเออเออเราเป็นเรื่องสีโคลนนี่หว่าเออครับผมก็พอดีเลยเหมาะมาก ก็คือ
Trust me, you don't have to learn it all in your first year. What's your favorite subject?
อืม first year อะไรนี่เราปีสามแล้วเฮ้ย ก็เฮอร์ไมโอนี่บอกไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทั้งหมด ภายในปีแรกหรอกเออตอนนี้กำลังเรียนอะไรอยู่อะฮึ ชอบคาถาอะไร Transfiguration เหรอแปลงร่างนี่นะ Herbology ไม่แล้วแหละเนวิลขอโทษนะ เฮ้ย Defense เอ้ย Defense Against Dark Art เว้ย น่าสนใจอยู่นะ Flying เอิ่ม
If I had to pick just one, it'd be Defense Against the Dark Arts.
อือฮึ
I hope I never have to use it, but it's fascinating to learn just in case.
ครับผมถ้าเกิดจะให้เลือกแล้วก็คงต้องเป็นนี่ครับผมการต่อสู้การป้องกันตัวเองจากสัตว์มืดครับผม แต่ก็หวังว่าคงไม่ต้องใช้มันนะ
You'd be surprised how useful a good disarming charm can be.
เอ้าเรียบร้อยครับผมอันนี้บอกว่าเออถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วก็ คาถาไอ้นี่ Expelliarmus เนี่ย ใช้ได้เลยนะ
I noticed you didn't say ancient runes. That was one of my favorites.
อ่า
Oh, I just bought a new book that had runes in it.
เดี๋ยวรูนเหรอ
Where is it? Here it is. The Tales of Beedle the Bard. It's a new translation from Ancient Runes by Hermione Granger.
เออ
Wait. She looks just like you.
<laughs> เฮอร์ไมโอนี่เขียนหนังสือเว้ยเออเออจะว่าไป เฮอร์ไมโอนี่เก่งเรื่องนี้เนาะ
That's because she is me. Thank you for buying a copy.
ครับ
Send me an owl after you read to let me know what you think of it.
ครับผม ก็ครับผม ในรูปในหนังสือมีรูปเฮอร์ไมโอนี่ด้วยใช่ไหมเออแล้วเราบอกเอ้ยเดี๋ยวก่อนหน้าตาเหมือนเธอเลยนี่
I definitely will. Thanks.
เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าเออขอบใจที่ซื้อนะ อ่านเสร็จแล้วก็ส่งนกคู่มาบอกด้วยล่ะเอ อ
And best of luck with your studies. Say hello to Neville for me, and Hagrid too.
เออ โชคดีนะ เนวิลก็คือคุฝากสวัสดีเนวิลกับแฮกริดให้ด้วย นะ
I will. Goodbye, Miss Granger.
ได้เลย แล้วเจอกันนะครับผมเฮอร์ไมโอนี่ อืม พอใจมากเจอไหมเจอเฮอร์ไมโอนี่นี่พอใจมาก ไม่ต้องเจอรอนกับไอแฮร์รี่ก็ได้ เจอเฮอร์ไมโอนี่ก็พอละฟิน อืมไม่ค่อยเลยผมไม่ค่อยเลย เสียงอะไรวะอ๋อ แฮกริด
Good afternoon, Hagrid.
Hello there. I'm glad you're here. I could use your help rounding up a horde of pixies.
อืม
They keep smashing my pumpkins.
ก็ ครับผมพิกซี่มาทำลายแปลงผักครับผมจะให้เรา ช่วย
That's awful, Hagrid. I'll do what I can.
โอเค มา เราก็จะช่วยแฮกริดจัดการพิกซี่ครับผม
All done. Thanks for your help.
เรียบร้อย
Nice to have students who lend a hand.
ขอบใจ ที่ช่วย
Ain't really had anyone like that since Harry, Ron, and Hermione were here.
อืม อ่าฮะก็คือแทบหาเด็กนิสัยดีๆอย่างเราไม่ได้ตั้งแต่แฮร์รี่รอนแล้วก็เฮอร์ไมโอ นี่
Do you mean Hermione Granger?
ไอ้นี่
I met her.
เลิกเรียนไปเนาะเรียนจบไปเออแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้หมายถึงเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เหรอฉันเพิ่งเจอเธอมาเอง นะ
Did you now?
จริงเหรอ
Yes. We talked about Hogwarts and studying magic. She even asked what my favorite class was.
เออ ครับผมก็คือเราก็คุยกันเรื่องต่างๆนานาครับผมอืม
Oh? What did you tell her?
เออ
I don't remember. But she asked me to tell you hello.
อะไร อะไรจำคำตอบตัวเองไม่ได้ได้ไงเพิ่งตอบไปเมื่อกี้เองแต่ยังไงก็เถอะจำได้ว่าเฮอร์ไมโอนี่ฝากสวัสดี มาด้วย
Did she?
เหรอ
Always was thoughtful, that Hermione. Sharpest witch I ever met, too. Wouldn't be surprised if she's Minister for Magic someday.
อือฮึ อ่าก็นั่นแหละนะ
You think so?
อืม
Absolutely. I believe she was about your age when she sorted out the Chamber of Secrets and figured out they were a basilisk causing all the trouble.
อื ม
Helped get me out of Azkaban, too.
อือฮึก็เนี่ยครับผมเล่ากิจเอ้ยไม่ใช่ เล่าประวัติบางอย่าง
Really? That's impressive.
อันนี้ของปีสองนะปีสองให้ไอ้นี่ให้เล่าเรื่องปีสองให้เราฟังนะเออ
And it weren't just smarts, neither. Hermione knew more spells than just about anyone. You couldn't ask for a better witch to back you up in a fight.
ครับ ผม ถ้าเกิดใครจำได้ว่าไอ้นี่ ตอนที่เฮอร์ไมโอนี่ปรี๊ดหัวแตก ที่บอกว่าถูกเดโกล้อเลียนว่าเป็นเลือดสีโคลนอ่ะแล้ว แฮกริดบอกว่าไม่มีเคยเจอแม่มดคนไหนที่เก่งเท่าเฮอร์ไมโอนี่มาก่อนอ่ะก็คือคำพูดเดียวกันเลยฮะ เอามาแบบถอดแบบกันมาเลยอ่ะ ลอกกันมาเลยเต็มๆแล้วอะไรล่ะนี่ ฮึ คือ
Really, just another exam.
อือฮึ
Incendio.
Incendio!
โอ้เธอใช้คาเออใช่ใช่ใช่เธอใช้คาถาตามเราเนาะ
Brilliant, just another exam.
Protego Totalus.
อ่าฮะ เราใช้คาถาอะไรเธอก็จะใช้คาถานั้นเนาะเออ ทำไมมัน
Oh, this isn't what the book said.
มองไปซะแล้วโธ่ ขยับไม่ได้ด้วย อืม ทำไมมัน นี่มันให้นี่มันแพ้จะชัดเลยเนี่ย เออมันแบบมีให้แค่นี้เองอ่ะ โอเคคือต้องใช้คาถาให้ถูกต้องเท่านั้นครับผมไม่งั้นแพ้ ผ่านไม่ได้
Brilliant, just another exam.
อืม
Incendio.
อืม
Incendio!
โหเฮอร์ไมโอนี่ใช้อินเซนดิโอแรงมากอ่ะ อ่า
Really, just another exam.
Whiz-bang.
Whiz-bang!
อืม ครับผม
Brilliant, just another exam.
Ventus.
Oh, this isn't what the book said.
อ้าว เฮอร์ไมโอนี่ม่องอ่ะ
Aguamenti.
โอ้โหจริงเหรอเนี่ย โอ้โหเล่นใหม่หมดเลยอ่ะ เอาจริงดิ ทุเรศว่ะ เออ โอ้โห จริงเหรอนี่ มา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 
Brilliant, really, just another exam.
ก็คือ หลักๆก็คือสอนให้เราใช้ท่าของเอ้ย
Incendio.
ใช้การ์ดเฮอร์ไมโอนี่ครับผม ห้ามให้การ์ดเฮอร์ไมโอนี่มองเท่งอย่างเด็ดขาดนะ
Brilliant. Just another exam.
อืม
Whiz-bang.
อืม
Whiz-bang!
อืมโหอย่างแรงอ่ะ เราแบบขยะมากอ่ะ
Brilliant. Just another exam.
Whiz-bang.
Whiz-bang!
Oh, this isn't what the book said.
เฮ้ย จริงดิ ไม่ใช่วิสแบงเหรอ ท่าอะไรอ่ะ ใช้ท่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่วิสแบง อืม
Brilliant. Just another exam.
Incendio.
Incendio!
แล้วแบบ หืม
Brilliant. Just another exam.
Whiz-bang.
Whiz-bang!
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เราโจมตี200กว่านี่ใช่ไหม
Brilliant. Just another exam.
Glacius Maxima!
Glacius Maximus.
Glacius Maxima!
Ventus.
คือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่
Oh, this isn't what the book said.
โอ้โห เยี่ยม โอ้โห แล้วแบบข้ามไม่ได้ด้วยนะแอนิเมชันตรงเนี้ย อือหือ
Brilliant. Just another exam.
คือถ้าเกิดเฮอร์ไมโอนี่แบบว่าน่ารักกว่านี้จะพอจะไม่ว่าเลยเนี่ย
Incendio.
Incendio!
แต่คือในรูปนี้ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย
Brilliant. Just another exam.
อืม
Whiz-bang.
Whiz-bang!
อืม อืม
Brilliant. Just another exam.
Whiz-bang!
Whiz-bang! Oh, this isn't what the book said.
ไม่ใช่วิสแบง แล้วมันใช้ท่าอะไรวะ อควาเมนที่เหรอ อควาเมนที่เหรอ ก็คือใช้ท่านั้นดันไปแล้วก็ใช้อควาเมนที่เหรอ
Brilliant. Just another exam.
Incendio!
Incendio! Brilliant. Just another exam.
Whiz-bang!
Whiz-bang!
โคตรแรง
Brilliant. I've just another exam.
Ventus! Aguamenti!
Ventus!
อควาเมนที่ล่ะ ทำไมไม่ใช้อควาเมนที่ล่ะ ทำไมน้องถึงไม่ใช้อควาเมนที่วะ
Oh, this isn't what the book said.
คือผมต้องใช้อควาเมนที่ก่อนใช่ไหม สุดๆไปเลย อะไรวะ
Brilliant. Just another exam.
Incendio!
Incendio!
โคตรแรง
Brilliant. Just another exam.
Whiz-bang!
Whiz-bang!
มี10
Brilliant. Just another exam.
Aguamenti!
Aguamenti!
Ventus!
หรือไม่ก็ใช้อควาเมนที่2ครั้ง
I hope I'm that skilled one day.
อือฮึหวังว่าฉันจะเก่งเหมือนเฮอร์ไมโอนี่สัก วันหนึ่งครับผม
You know, the best thing about Hermione weren't her head or a wand. Nah, it was her heart.
แต่สิ่งที่ดีที่สุดในตัวเฮอร์ไมโอนี่ไม่ใช่หัวของเธอหรือว่าไม้กวาดของเธอเออไม่ใช่หรือไม้กายสิทธิ์ของเธอนะแต่เป็นหัวใจของเธอ ทำไมหัวฟูขนาดนั้นล่ะเนี่ย น่ารักแฮะ
She sounds amazing, Hagrid.
ครับผมก็เฮอร์ไมโอนี่ก็จริงๆนะ คือเธอจิตใจดี จริง
And I'll tell you something else. Something most people don't know.
ๆแล้วมีบางอย่างอื่นด้วยนะที่คนส่วนมากไม่รู้เกี่ยวกับเฮอร์ไมโอนี่
Really? But what's that?
อะไรอ่ะ
After defeating one of the worst wizards the world has ever known,
อ่าฮะ
Hermione came back to Hogwarts to finish her education.
ใช่
Even Harry didn't do that.
ใช่ อ๋อไอเรื่องนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้อ่านหนังสือ ต่อไปก็คือไม่รู้นะ
She went back to school even though she didn't have to? Wow. She must really love learning.
ครับผม ก็เธอก็จบพร้อมกับไอ้นี่ครับผมจบเนาะพร้อมกับน้องสาวของรอนอ่ะจีนี่แล้วก็ไอ้นี่
Yeah,
ชื่ออะไรนะอีกคน
that's Hermione for you.
หนึ่งอ่ะ โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะเราไว้ค่อยเจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ